ไปดูที่สภ.บางละมุงค่ะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ตอนนี้เดินหน้าปฏิบัติตามวิสัยทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ตำรวจยุคใหม่ใส่ใจประชาชนสร้างความอบอุ่นค่ะ โดยวันนี้โดยเวลา แปดนาฬิกาของทุกวันเลยนะคะ คือทุกวันแปดโมงเช้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านพันตำรวจตรีสุชาติดุษฎีสารวัตรปราบปรามสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรี ท่านจะทำหน้าที่เป็นผู้ปล่อยแถวตำรวจสายตรวจผลัดเช้าพร้อมกับให้โอวาทผู้ใต้บังคับบัญชา เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัย สร้างความอบอุ่นใจให้ประชาชนเป็นหลัก ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผบตร.ที่ให้เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่ประชาชน เชื่อมั่นศรัทธาค่ะ โดยกำชับตำรวจทุกนายนะคะ มีหน้าที่ให้บริการใส่ใจประชาชน สร้างความอบอุ่นดุจประหนึ่งญาติของตนเองนะคะ ดูแลญาติที่บ้านดียังไงต้องดูแลประชาชนดีอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับ
โดยภายหลังเสร็จสิ้นการให้โอวาทแล้วค่ะ ตำรวจทุกนายจะต้องตรวจสอบสภาพอาวุธให้มีความพร้อมในการใช้งาน รวมทั้งยานพาหนะเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชน แล้วก็ให้ตำรวจทุกนายมองพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นเหมือนญาติของตนเองค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยประชาชนทุกคนให้มองว่ามีความเท่าเทียมกันนะคะต้องทำทุกอย่างเท่าเทียมกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการให้บริการการอำนวยความยุติธรรมอย่างเสมอภาค และที่สำคัญมาตรฐานเดียวกันค่ะ อีกทั้งตำรวจทุกนายจะต้องยึดในอุดมคติของตำรวจ เก้า ประการ อันเป็นความนึกคิดที่ถือเป็นมาตรฐานแห่งความดีงามเลยนะคะ ที่ข้าราชการตำรวจทุกนายต้องยึดเป็นเป้าหมายแห่งชีวิต เก้า ประการเลยนะคะ ต้องท่องให้แม่นจำขึ้นใจ นั่นก็คือเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ
ครับ
ต้องทนนะโอ้ต้องทน
ต้องทน
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก และที่สำคัญไม่มักมากในลาภผลนะคะ มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา และข้อสุดท้ายค่ะ รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต ทำอะไรต้องระมัดระวังไม่ประมาทนั่นเองค่ะ
ครับ